สาวงามแดนใดไม่เคยลุ่มหลง เท่าสาวงามมาบางปะกง น้องน่ารักจริงมี พี่มาฝากตัวขอฝากหัวใจได้ไหมคนดี ของหาหนุ่มบางคนที่ ลุ่มน้ำแม่กลองสมุทรสงคราม ดังโดนมนรักปักใจไฟฟ้านะ ให้สองเรามาเจอกันนะ วัดโสธรวราราม ไหว้พระคู่เมืองลือเรื่องทั่วไปในแดนสยาม อย่าให้มีขวากหน้ามา ให้รักงดงามชั่วนาตาปี สาวเอ๋ย สายน้ำบางปะกง มีขึ้นมีลงแต่รู้ไหมว่าใจพี่ ไม่เคยแปรผันนะ ไม่เหมือนสายทานวารี หากไม่เชื่อว่าจริง จงเอามีดผ่าใจ ฉันลงรักสาวชาวบางปะกง น้อมใจไฟฟ้านะพะวง จากลาจะย้อนมาใหม่ ขอฝากคนดีหลวงพ่อโสธรนะช่วยทีได้ไหม ฝากบทเพลงจากใจ มนรักไม่จาง ที่บางปะกง